สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้พี่โพลงบ่อดาแล้วนะครับ ฟันแหลมเปียบเลยโอ้โหดูเป็น ก้อนเบลเลอร์เลย เป็นงานทอยนะครับ ทอยขึ้นกองสต็อกครับ ทอยตรงนี้เอาไปลงตรงนู้นฮะ คือวันนี้ว่างครับ วันนี้ว่าง ก็เลยมาเก็บดินฮะเก็บขอบ แล้วก็เอาดินขึ้นกองสต็อกครับ เก็บขอบด้วยเก็บพื้นฮะ ว่าบ่อนี้เราจะ ขุดกันแล้งสุดท้ายนะครับ มาดูกำลังเขากัน ก้อนเบลเลอร์เบล่า กว่าจะได้ขุดนะครับ โอ้โหร้องมีร้องหน่อยนึง เอาละ แม่กว่าได้ตักแรก ตะกายจนร่วนหมดแล้วนะ งานนี้ไม่ต้องห่วงครับผมเต็มกล่องแน่นอน นี้นายผิดตำแหน่งนะ โกบสุไปอยู่งานหินนะ พี่แคทอยู่ฝั่งนู้นตักดินนะครับเนี่ยเห็นใกล้ๆฮะตักดิน แคทกินดินโคกินหินวันนี้ เราใช้โหมด Eco นะฮะโหมดประหยัด ตูดแตกแล้ว10 ล้อ มีติดเล็กน้อยแต่ไม่ใช่ปัญหา เต็ม มาตักอีกลายแล้วนะครับ ลายนี้ก็ ไม่มีอ่อนแล้ว ช่วงก้นสระแล้วครับ ตรงไหนก็แข็งไปหมด โอ้โห ฟันแทบหลุด เหงือกแทบฉีก บุ้งกี่แทบแตก โอ้โห ค่อยๆกอบโกยกันไป โอ้โหโอ้โหมีติดครับแต่ก็สู้ตาย เริ่มนุ่มแล้วเริ่มเจอดินนุ่มแล้ว แต่ที่ตักทั้งวันนี่ก็ไม่ได้ว่าเราจะเจอแข่งทั้งวันเลยนะไม่ใช่นะเงี้ยอ่อนๆก็ตรงนี้ฮะ จังหวะไหนเจอแข็งๆยากๆก็จะถ่ายให้ชมกัน น่าสนใจดี จะได้เห็นเรื่องของพละกำลังประสิทธิภาพการทำงานของเขาด้วยฮะ โอ้โหเอาแล้วควันขึ้นอีกแล้ว จุกลู โอ้เสียงนี่โคตรเข็ดฟันอะ เต็มกล่องมาเลยพี่เต็มกล่องไปเลยกองสต็อกครับ ช่วงนี้ก็ต้องทอยอยู่นี่แหละครับ ทอยกันอยู่นี่อีกหลายวันเลย วันไหนว่างก็จะมาทอยฮะวันไหนมีงานก็ออกนอกเนี่ยครับแค่นั้นเอง ดูซิว่าฟันแหลมจะอยู่ได้กี่วัน วันนี้ก็ฟันแหลมลงงานเป็นวันที่2นะฮะหลังจากเราเปลี่ยนในที่ผมลงให้ดูในเพจนะฮะ ปีน มาพร้อมฝุ่น